คุณพ่อกับใบหยกมานั่งทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
พ่อมีไอเดียดีๆที่หนูแนะนำพ่อมาไงลูก หนูเคยพูดนี่ว่าอยากเล่นน้ำสระสวนกลางหมู่บ้านเราน่ะ
แต่นี่มันหน้าหนาวแล้วก็เย็นมากเลยนะคะ
พ่อจะพาหนูไปเล่นน้ำนะปิ่นมุก
เฮ้ยเย็น
มายงมาเย็นอะไร
คุณพ่อ หนูหนาวอ่ะหนูขึ้นก่อนนะคะหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาขึ้นทำไมอ่ะหนาวก็ต้องเล่นต่ออยู่ที่นี่เลยนะ1 ชั่วโมงเต็มไป อากาศหนาวจังเลยเนาะลูกเนาะ
ก็ใช่สิคะ ก็เนี่ยมันช่วงหน้าหนาวนี่นา
แต่บรรยากาศกำลังดีเลยเนาะลูกเนาะเหมาะสำหรับการผิงแดดเล่น
หนูเข้าไปหนาวข้างในไม่ได้เหรอคะคุณพ่อ
รอแป๊บหนึ่งสิลูกนะบรรยากาศเย็นกำลังดีเลยมาเอาบรรยากาศเย็นๆหน่อยประเทศไทยนี่ยิ่งไม่ค่อยมีหน้าหนาวนะลูก
ใช่แล้วค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อกับใบหยกมานั่งทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
อ้าว จะนั่งทำอะไรมันก็เรื่องของพ่อนี่อากาศหนาวๆแต่หนูกลับทำให้พ่อหัวร้อน
คุณพ่อ
คุณพ่ออย่าว่าพี่ปิ่นเลยนะคะ พี่ปิ่นเขาก็แค่ สู่รู้นะคะ
ใช่ไหมลูกคนสู่รู้ก็จะอย่างนี้แหละพ่อมีไอเดียดีๆที่หนูแนะนำพ่อมาไงลูก หนูเคยพูดนี่ว่าอยากเล่นน้ำสระสวนกลางหมู่บ้านเราน่ะวันนี้พ่อจะพาหนูไปเล่นน้ำนะปิ่นมุก
แต่นี่มันหน้าหนาวแล้วก็เย็นมากเลยนะคะและอีกอย่างตอนนั้นหนูพูดกับคุณพ่อตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนที่แล้วอ่ะจะให้หนูไปว่ายน้ำอะไรตอนนี้
เอ้าทำไมปิ่นมุกปฏิเสธน้ำใจของพ่อล่ะ
หนูดีใจนะคะที่คุณพ่อทำตามที่หนูบอกแต่ตอนนี้หนูไม่อยากเล่นน้ำจริงๆค่ะ
พ่อก็เคยบอกแล้วไงว่าพ่อรักลูกเท่ากันแล้วพ่อทำตามที่ใบหยกบอกและพ่อก็ต้องทำตามที่ปิ่นมุกบอกเมื่อนานมาแล้วยังไงล่ะลูกอยากไปเล่นน้ำส่วนกลางไม่ใช่เหรอลูก
ก็ได้ค่ะคุณพ่อหนูจะไปเล่นน้ำค่ะแล้วคุณพ่อกับใบหยกจะเล่นด้วยไหมคะ
อ้าวหนูก็ต้องเล่นน้ำคนเดียวสิลูกเพราะเป็นความต้องการของหนูยังไงล่ะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ใช่
ให้หนูลงจริงๆเหรอคะคุณพ่อ
ก็ใช่นะสิลูกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากลงเล่นน้ำนะพ่อพามาถึงที่แล้วเนี่ยลงเร็ว
ก็ได้ค่ะ เฮ้ยเย็น
มายงมาเย็นอะไร ถึงที่แล้วลงเลยพ่ออุตส่าห์พามาเร็ว
เฮ้ยหนาว เฮ้ยหนาว
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
เฮ้ย ทำไมมันหนาวแบบนี้เนี่ยคุณพ่อ หนูหนาวอ่ะ
เป็นไงพ่อรักลูกเท่ากันแล้วหรือยังพ่อพามาถึงที่เลยอากาศหนาวๆลงเล่นน้ำ
ยังจะมาหัวเราะอีกอ่ะหนูขึ้นก่อนนะคะหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาขึ้นทำไมอ่ะ
ก็หนูหนาวนี่
หนาวก็ต้องเล่นต่อเพราะว่าพ่อตามใจแล้วพ่อรักลูกเท่ากันแล้วเล่นอยู่ที่นี่เลยนะ1 ชั่วโมงเต็มไป
ก็ได้ค่ะ
ปิ่นมุกว่ายไปแล้วค่ะคุณพ่อ
<laughs> สะใจไหมใบหยก
สะใจมากค่ะ
เฮ้ย
นี่ลูกสกิบิดี้รถเลื่อนลูกนี่ ดูปิดมุกสิลูกไม่สบายด้วย
ใช่ค่ะคุณพ่อ พ่อคะ แม่มา
นี่ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
คุณแม่ ก็พ่อน่ะสิคะ บังคับหนูให้ไปลงเล่นน้ำสระทั้งๆที่อากาศมันหนาวขนาดนี้ พ่อรักลูกไม่เท่ากันค่ะ
อย่างนั้นเหรอ ทำไมพ่อทำแบบนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปจัดการ นี่คุณ ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ลูกไม่สบายก็เพราะคุณเลยนะ มีที่ไหนที่ให้ลูกไปเล่นน้ำตอนที่อากาศหนาวๆน่ะ ไปแช่ในน้ำแบบนั้น ลูกก็ไม่สบายกันพอดี ถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากัน ถ้าคุณรังแกปิ่นมุกอีก ฉันจะพาปิ่นมุกไปอยู่ฮ่องกงกับคุณย่านะ ปิ่นมุกจองตั๋วเลยไหมลูก
จริงเหรอคะแม่
คุณ ผมขอโทษนะผมไม่น่าทำแบบนี้กับลูกเลยทำให้ลูกไม่สบายปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูกนะพ่อจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อรักลูกไม่เท่ากันนะลูก
ปิ่นมุกยกโทษให้คุณพ่อเขาไหมลูก
คุณแม่ ครั้งนี้คุณพ่อก็รักลูกไม่เท่ากัน แต่ว่าคุณพ่อก็เพิ่งจะทำไม่กี่ครั้งเองค่ะ หนูว่าลองให้อภัยคุณพ่ออีกสักครั้งก็แล้วกัน แต่คุณพ่อต้องสัญญากับหนูก่อนว่าคุณพ่อจะไม่ทำอีก
สัญญาลูกยกโทษให้พ่อนะ
ค่ะ คุณพ่อ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
ดีแล้วล่ะคุณ
ความเยือกเย็นกลืนใจคนโง่กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพัง
พี่ปิ่นน่ะสิคะกินนมของหนูอ่ะ
อ้าวปิ่นมุก
ไม่มีชื่อติดไว้ซะหน่อยว่าเป็นของน้องน่ะ
ไม่มีชื่อติดก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นของหนูนะลูกเอาให้น้องกินเดี๋ยวนี้ งั้นเอางี้นะปิ่นมุกใบหยกพ่อจะติดชื่อไว้ก็แล้วกันว่าใครควรจะได้กินอันไหนกินกล่องไหน
ไหนดูสิขนมมีชื่อฉันไหมอ่ะใบหยกใบหยกใบหยกหมดเลยอ่ะ ใบหยกหมดเลยอ่ะ
นี่ปิ่นมุกน้ำมันนมที่พ่อซื้อให้ฉันนี่
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าไหนเป็นนมของเธอมันก็อยู่ในตู้เย็นเหมือนกันน่ะ แล้วอีกอย่างพ่อไม่ได้ซื้อให้เราทั้งสองคนเหมือนกันหรอ
อ้าวนี่นมกล่องเนี้ยพ่อซื้อให้ฉันจริงๆไม่เชื่อถามพ่อดู
พ่อ
เกิดอะไรขึ้นลูกใบหยก
พ่อพี่ปิ่นน่ะสิคะกินนมของหนูอ่ะ
อ้าวปิ่นมุก กินนมของน้องแบบนี้ได้ยังไงลูก
หนูจะไปรู้ได้ยังไงคะคุณพ่อมันไม่มีชื่อติดไว้ซะหน่อยว่าเป็นของน้องน่ะ
ไม่มีชื่อติดก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นของหนูนะลูกพ่อน่ะซื้อนมดัตมิลกล่องนี้มาให้น้องเอาให้น้องกินเดี๋ยวนี้
ค่ะคุณพ่อ แล้วนมของหนูล่ะคะคุณพ่อ
พ่อจะไปรู้ได้ยังไงเล่า งั้นเอางี้นะปิ่นมุกใบหยกพ่อจะติดชื่อไว้ก็แล้วกันว่าใครควรจะได้กินอันไหนกินกล่องไหนกินขนมชิ้นไหนนะลูกชื่อปิ่นมุกปิ่นมุกก็ค่อยกินชื่อใบหยก ใบหยกก็ค่อยกินนะลูกนะ
แล้วของหนูจะเท่าใบหยกไหมคะมันจะเท่าเทียมกันไหมอ่ะ
พ่อรักลูกเท่ากันแล้วเดี๋ยวคอยดูในตู้เย็นนะ ว่าพ่อจะติดชื่อปิ่นมุกใบหยกกี่อัน
ค่ะ
แล้วค่อยกินตามนั้นนะลูกเดี๋ยวพ่อไปติดก่อนนะลูก
ค่ะคุณพ่อ ดีใจด้วยนะปิ่นมุกพ่อรักเราเท่ากันแล้ว
อ่ะ ติดป้ายชื่อไว้หมดแล้วเลี้ยงดีกว่าเลี้ยงขนมดีกว่า อ่ะพ่อเลี้ยงขนมเสร็จแล้วนะลูกนะ มีน้ำมีขนมของแต่ละคนเลย
จริงเหรอคะพ่อ
ใช่แล้วลูก
ไหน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  ไหนดูสิขนมมีชื่อฉันไหมอะใบหยกใบหยกใบหยกหมดเลยอะฮะมีมาม่าของฉันแค่ห่อเดียวเองอะ ใบหยกหมดเลยอะ ของฉันมีแค่นี้เองอะใบหยกของเธอแค่นี้ก็ช่างแต่ดูของฉันสิ ของฉันหมดเลย นี่ในตู้เย็นก็ด้วยนะ นี่ชื่อฉันปิ่นมุกชื่อฉัน
ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
อ้าวอะไรเหรอคะคุณแม่ อะไรนะคะแม่หนูไม่ได้ยิน
ปิ่นมุกเป็นอะไรลูกมานั่งร้องไห้ตรงนี้
ก็คุณพ่อนะสิคะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะติดป้ายขนมและนมให้แต่น้องแต่หนูมีชื่อแค่มาม่าห่อเดียวเองนอกนั้นหนูกินอะไรไม่ได้เลยค่ะในตู้เย็นพ่อเขาให้แต่ชื่อใบหยกอ่ะ
ฮะ ไหนพ่อสัญญาไว้แล้วว่าจะรักลูกให้เท่าๆกันไงปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ว้าว
ว้าว
นี่ของหนูหมดเลยใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วลูกชื่อของใครก็เป็นของคนนั้นของหนูหมดเลยทั้งตู้เย็นและก็ขนมเป็นของหนูหมดเลย
ว้าว
นี่คุณ
นี่คุณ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 
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณเขียนชื่อแต่ใบหยกใส่ของกินอย่างนั้นหรอชื่อปิ่นมุกน่ะมีแค่มาม่าห่อเดียวแต่ชื่อใบหยกคุณใส่ในของกินทุกอย่างเลย
เอ้า ก็มีของปิ่นมุกแล้วไงมาม่าต้องห่อหนึ่งเนี่ยคุณ
ใช่ค่ะคุณพ่อ คุณพ่ออย่าไปฟังคุณแม่เลยค่ะคุณพ่อน่ะทำถูกแล้ว
ใช่ไหมลูก
ใบหยกน่ะอย่าไปให้ท้ายพ่อแบบนี้พ่อน่ะรักลูกไม่เท่ากันนะหนูรู้ไหมเนี่ยถ้าคุณยังรักลูกไม่เท่ากันอีกฉันจะให้ลูกไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
ผมดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอคุณ ผมนี่ไม่น่าทำแบบนี้เลยปิ่นมุก พ่อขอโทษนะลูกนะที่พ่อทำแบบนี้ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกพ่อสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันนะลูกนะ
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
ยกโทษดีไหมนะยกโทษดีไหมนะยกโทษดีไหมนะ ยกโทษดีไหมนะยกโทษดีไหมนะยกโทษดีไหมนะ ยกโทษดีไหมนะ หนูยกโทษให้ก็ได้ค่ะคุณพ่อแต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
ดีแล้วล่ะคุณ
พ่อให้ทุกคนกินได้พร้อมๆกันกินได้ทุกคนเลยเย้
เย้
โจร
นี่
ทำอะไรลูกเนี่ย
พวกหนูก็กำลังกินนมไงคะพ่อ
พ่อบอกอยู่ให้กินวันละ1แก้วแต่ไม่ใช่แก้วใหญ่แบบนี้ปิดมุกนี่ลูกแก้วใบหยก
ว้าว
อันนี้ลูกของใบหยกนะลูกนะนี่ของปิดมุกนะลูกนะ
นี่อะไรคะคุณพ่อทำไมแก้วมันเล็กนิดเดียวเองอะ
ก็หนูน่ะอยากลิ้นเยอะเองยังไงล่ะกินไปเลย1แก้วนี่
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่
เอาใบหยก เอาใบหยกจะแบกถุงขยะหนักๆทำไมลูก เป็นเด็กเป็นเล็กนะ เอาถุงแค่นี้ก็พอนะมันหนักเกินไปสำหรับเด็กนะเนี่ยเอาไปไป
ค่ะคุณพ่อแล้วถุงนี้ล่ะคะ
ถุงใหญ่นี่แหละลูก เอาปิดมุกมานี่ลูก
ค่ะพ่อ
เอานี่แบกนี่ไปช่วยน้องนะไป
ทำไมคุณพ่อให้หนูแบกล่ะคะไหนเมื่อกี้บอกว่าเด็กไม่ควรแบกของหนักอ่ะ
ก็น้องน่ะเขาบอบบางแต่หนูน่ะ ดูหุ่นสิถึกควายทุยชัดๆไป เอาขยะไปทิ้งกับน้องไป
ค่ะคุณพ่อ
ค่ะคุณพ่อ
ไป
ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้ เห็นไหมล่ะปิ่นมุกพ่อน่ะรักฉัน
นี่ปิ่นมุกนม นี่ฉันลิ้นได้เยอะกว่าเธอโหปิ่นมุกพ่อก็บอกอยู่ว่าให้กินนมวันละ1แก้วเทเยอะขนาดนี้จะดีเหรอก็ให้กินวันละ1แก้วอ่ะก็เลยต้องจัดให้หนัก งั้นเหรอปิ่นมุกเอากินกินชนชน อ้าวคุณพ่อ
เอาปิ่นมุกใบหยก ทำอะไรลูกเนี่ย
พวกหนูก็กำลังกินนมไงคะพ่อ
กินนมอะไรทำไม เทเยอะขนาดนี้ลูก พ่อบอกอยู่ให้กินวันละหนึ่งแก้วแต่ไม่ใช่ จะกินแก้วใหญ่แบบนี้ปิ่นมุก ดูน้องเป็นตัวอย่างสิ
หนูก็ทำตามที่คุณพ่อบอกแล้วไงคะ
ทำตามที่บอกแล้วยังไงเรา งั้น หนูกินเต็มๆเลยหนึ่งแก้ว แต่เดี๋ยวพ่อไปเอาแก้วมาให้และน้อง พ่อก็จะให้กินอีกหนึ่งแก้ว เดี๋ยวพ่อเอาแก้วมาให้นะลูก
ค่ะคุณพ่อ
นี่ลูกแก้วใบหยก
ว้าว
นี่ลูกกินวันละหนึ่งแก้วก็กินอย่างนี้เลยนะลูกนะนี่ลูก
เฮ้ยคุณพ่อนี่แก้วหนูนะคะ
ก็ช่างเดี๋ยวหนูนะค่อยเอาอีกแก้วหนึ่งนะลูกนะ
ค่ะคุณพ่อ
นี่
ว้าวเยอะจังปิ่นมุก โอ้
เย้
คุณพ่อแน่ใจใช่ไหมคะว่าของหนูก็จะได้แก้วใหญ่อะ
ลูกขนาดก็จะพิเศษหน่อยนะลูกนะ <laughs> อันนี้ลูกของใบหยกนะลูกนะนี่ลูกของใบหยก
ค่ะคุณพ่อปิ่นมุกดูสิปิ่นมุก แล้วของหนูล่ะคะคุณพ่อ
ของหนูอย่างนั้นเหรอ นี่ของปิ่นมุกนะลูกนะ
นี่อะไรคะคุณพ่อทำไมแก้วมันเล็กนิดเดียวเองอะ
ก็หนูน่ะอยากลิ้นเยอะเองยังไงล่ะนี่ พ่อเลยให้แก้วสุดพิเศษสำหรับหนูไง กินไปเลยหนึ่งแก้ว แน่ เอาจะเต็มใช่ไหมลูกแน่ เอาเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะลูกนะกินคนละหนึ่งแก้วพอนะลูกอย่าแย่งกันล่ะพ่อไปแล้วนะใบหยกลูก
ค่ะคุณพ่อ ค่ะคุณพ่อ มามาปิ่นมุกชนจะชนได้ยังไงกันเล่าแก้วของเธออะยังยกไม่ขึ้นเลยก็ใช่นะสิเพราะแก้วฉันอะมันใหญ่ยังไงล่ะ เธอน่ะก็แก้วเล็กๆของเธอมาชนแก้วใหญ่ๆของฉันสิ <laughs> ก็ได้ใบหยก แต่มีคนบอกเธอหรือยังอะว่าเธออะปากเหม็นมาก ชน หมดแล้วอะแต่ยังไม่อิ่มเลยเธอแบ่งฉันหน่อยได้ไหมใบหยก ก็ได้ก็ได้ปิ่นมุกแต่นิดเดียวนะ
เฮ้ย กินคนละแก้วไงปิ่นมุกหนูกินหมดแล้วหนูอย่าไปขอน้องเขาสิ
ค่ะคุณพ่อ
ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยปิ่นมุกแค่เนี้ยก็รับไม่ได้ ชูรุปะปะเปียว นมของฉันคนเดียวปิ่นมุกอ่ะไม่ได้กิน ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่
ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
ก็พ่อนะสิคะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วซื้อให้ใบหยกกินนมแก้วใหญ่ส่วนของหนูแก้วเล็กมากเลยค่ะ
ฮะอย่างนั้นเหรอทำไมปิ่นมุกไม่รีบบอกแม่เนี่ยปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ค่ะแม่
แล้วพ่ออยู่ไหนลูก
อยู่ในบ้านค่ะแม่
กินนะลูกนะ
นี่คุณ
อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ คุณเอาแก้วนมแก้วเล็กให้ปิ่นมุกแต่คุณเอาแก้วใหญ่ให้ใบหยกอย่างนั้นหรอทำไมคุณไม่มีความเท่าเทียมแบบนี้ทำไมคุณรักลูกไม่เท่ากัน
เอ้า ผมก็ให้ปิ่นมุกดื่มนมเหมือนกันนะคุณ และอีกอย่างก็ได้คนละแก้ว วันหนึ่งน่ะกินได้หนึ่งแก้วใบหยกได้แก้วนี้ปิ่นมุกก็ได้แก้วนั้นไงคุณ ผมรักลูกไม่เท่ากันตรงไหน
นั่นแหละแก้วใหญ่กับแก้วเล็กมันต่างกันนะคุณ คุณรักลูกไม่เท่ากันก็ยอมรับมาดีๆเถอะอย่าโกหกพวกเราแบบนี้
ใบหยกพ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเลยลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อมากด้วย
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกครั้งนี้ เป็นครั้งแรกเลยนะที่พ่อทำแบบนี้นะลูก สัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย และเป็นครั้งเดียวที่พ่อทำแบบนี้นะลูกนะ
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ นี่เป็นครั้งแรกของคุณพ่อ หนูจะให้อภัยนะคะ
เฮ้ย นี่มันครั้งที่84แล้วลูก
งั้นเหรอคะคุณแม่ ถึงจะเป็นครั้งที่ 84 แต่ถ้าคุณพ่อปรับปรุงตัวได้ หนูก็จะให้อภัยค่ะ แต่เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะคะคุณพ่อ
ได้ลูก ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
ดีแล้วล่ะคุณ
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.